Guys, we are back with ARMSHARE episode 136 with Mark and Neo. Finally, we're getting something with Mark and Neo. I feel like they haven't done anything to promote Only Friends together because they're not like an official couple, GMMTV couple. So I'm excited that we're finally getting something that has English subtitles. And let's make the most of it. Please, GMMTV, give me more Mark Neo because I need it in my life. Yes, guys, if you're watching this on YouTube, make sure to subscribe and you can get more reactions on my channel membership. And if you want early access to Only Friends, make sure to join my Patreon and let's go. Oh my god, what are they doing? Are they in a maze?
ขอขอบคุณอายิโนะโมะโต๊ะเย้
<gasps> Wow.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมขอต้อนรับนะสู่รายการอาร์มแชร์วันนี้นะครับผมอยู่กับ 2 หนุ่ม Only Friends นะครับผมนีโอไตรและมาร์คภาคิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
Yes, they should have given
ครับ
ั บดีกรี
Arm a little role in Only
ดีกรี
นักกีฬาทีม
Friends.
ที่เกิดมาเมื่อกี้คือดีกรีนักกีฬาทีมชาติ
ชาติ
คือเรื่องจริงอันนี้ไม่ปฏิเสธคือมันพวกเรามัน
Oh yeah, badminton.
เริ่มเลยมาของมาก่อนนักกีฬาทีมชาตินี่ขยายความหน่อยเป็นนักกีฬาทีมชาติด้านไหน
แบดมินตันเป็นเยาวชนทีมชาติ
ครับ
ติดเยาวชนทีมชาติตอนอายุ17แต่เขาจะติดกันประมาณแบบ18อะไรเงี้ยแต่เราติด17แล้ว
เอาแล้ว
18แต่เราติด17แล้ว17เราก็คือปีนไปแข่งกับรุ่นพี่แล้วหมายถึงว่า
Wow. Wow.
อ๋อข้ามแบบว่าข้ามขั้นไปเลยข้ามรุ่นไปเลย
ข้ามรุ่นคือแย่งตำแหน่งรุ่นพี่ติดอะไรอย่างงี้เหมือนทุกวันนี้ก็จะแย่งตำแหน่งพิธีกรแล้วก็รอดู
คือรุ่น เก่งได้แต่ไม่ต้องเก่งมาก
อ่ะ อ่ะ โอเคครับ
เดี๋ยวคุณไม่มีงานทำ อีกคนนึงดีกว่าดีกรีเยาวชนทีมชาติด้านอะไรครับ
บาสเกตบอลฮะ
เขาติดตอน
What?
17 คุณติดตอนเท่าไหร่
Really?
ตอน 17 เหมือนกัน
เอ้ย
แต่ผมขอแก้ข่าวหน่อย เพราะว่า
ยังไงฮะ
I didn't know that.
ทาง GMMTV เนี่ยเขารู้แต่ว่าผมอ่ะมันมีอาเซียนอาเซียน School Game แล้วผมได้เหรียญทองแดงมา
ครับ
แต่ถ้ามันมีข่าวจริงๆเนี่ยตอนไปแข่ง Asian School Game เนี่ยผมได้เหรียญทอง
เฮ้ย ตอนอายุ 17นี่ผม
Wow.
17 ผมได้ที่
Are they competing right now?
2 ประเทศไทยแล้วนะคือแข่งทั้งประเทศอะครับ
<laughs>
แต่มึงก็ยังไม่ได้ที่หนึ่งไง
เอา
มึงพูดทำไมกลัวเหรียญทองกลัวที่หนึ่งของเอเชีย
โอเค ผมไม่เข้าขิงต่อไปแล้วนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่จบแล้วก็นักกีฬาเยาวชนทีมชาติคนอื่นเขาจะมาคอมเมนต์ด่าเอานะฮะโอเควันนี้นะครับอยู่กับ2นักกีฬาเยาวชนทีมชาตินะครับดีกรีระดับประเทศแบบนี้นะฮะเราก็เลยจะพาไปทำกิจกรรมแบบว่ากึ่งกึ่งกีฬากึ่งกึ่ง adventure
ยังไงวันนี้ นะ เฮ้ยมันต้องอ่ะส่งมาใหญ่ขนาดนี้นี่เราเป็นถึงขั้นเยาวชนทีมชาติมันต้องมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่ให้เราทำ
ยิ่งใหญ่สุดๆไปตามล่าหาไข่กบ
ยิ่งใหญ่นั่นก็คือ หุย
เพราะไข่กบนี้ไม่ได้หาง่ายนะ
ถือว่าเป็น mission ของเราในวันนี้ก่อนที่จะไปหาไข่กบเลี่ยมทองเนี่ยนะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องของการฟิตหุ่นของคุณ2คนก่อนเข้าฟิตเนสทุกวัน
Oh my god.
ครับ
ควบคุมอาหาร
ครับ
ถ่ายรูปซิกแพคแล้วก็มีเทียบ before after ด้วย
อันนี้พูดถึง
อันนั้น
เขาหรือพูดถึงคนหรือเปล่านี่ล่าสุดยังไง
Oh, ah!
ขอพูดนิดนึง เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะ
ครับ
ปกติเวลาคนถ่ายรูปนะ
ยังไง
ที่สระน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาจะถ่ายแบบเอาหน้าตัวเองถูกปะ
เออ
อันนี้เขาแบบแหงนลงมาข้างล่าง
แบบพูดเหมือนมึงไม่มีเลย
เขานึกว่าเขาให้ขนมปังปลากันอยู่
แต่อันนี้พูดถึงผมว่าเทรนเนอร์คนเดียวพี่อาร์ม
ครับ
วินัยดีมากนะคุณอันนี้ขอ ชมแล้วตอนแรกผมมองคุณเป็นไอดอลนะว่าแบบต้องตามให้คุณให้ทัน
Oh, really?
เอ้า
แต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนแล้ว
But now,
อันนี้พี่อาร์มเขามาแรงกว่า
but now.
พี่นีโอการควบคุมอาหารกว่าจะได้หุ่นที่คุณแบบว่าโอ้โหภูมิใจมากลง
<laughs>
IG repost แบบว่าเทรนเนอร์
คือผมก็ไม่ได้อยากจะตั้งใจลงหรอก <laughs> แต่คือมันเท่เกินมันต้องลงอ่ะ ไอ้จริงๆผมก็ ตอนแรกก็
Oh my God. I love Neo so much. Why he's just like, I didn't want to post it, but then I did. <laughs>
คุมอาหารเพื่อแบบจะถ่ายทำซีรีส์ Only Friends นี่แหละ
รีวิวพีชีพเหมือนกันนะที่คุณลงอะ
พีชีพ <laughs> พีชีพมันย้อยจนแบบโหไม่ได้แล้วถ้าแบบต้องไปถอดเสื้อมันไม่ไหวมันไม่เหมาะกับบทอะไรเงี้ย
รีวิวพีชีพจริงๆ
อ่า
เราเลยแบบไปตั้งใจเพื่อแบบลดน้ำหนักอะไรเงี้ยแล้วพอเราทำไปเรื่อยใช่ไหมพอเราเริ่มกินอะไรเงี้ยแรกๆโหพี่ลำบากมากจากที่เราเคยกินอร่อยๆอ่ะเราไม่เคยกินอร่อยเลยแต่ละมื้อเราไม่เคยกินอร่อยเลยแต่ละมื้อ เราก็เลยลดน้ำหนักมาเรื่อยๆพอทำไปเรื่อยเงี้ยเราก็เริ่มเห็นแบบพัฒนาการที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบสนุกกับการออกกำลังกายมากขึ้นก็เลยเป็นติดเลยอะไรเงี้ยแล้วพอช่วงนี้เราก็กินคลีน จนแบบมันชินแล้วอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่มันอร่อยแล้วมันก็เลยแบบทำได้ง่ายอะไรเงี้ย
Working out really it can be addictive.
คุยกันมานานแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะไปตามล่าหาไข่ทองคำกันเนี่ยนะครับผม
อืม
ถือว่าเป็นการให้รางวัลกับนักออกกำลังกายที่แบบมีวินัยมาตลอดคุณบอกว่าคุณโหยหาสิ่งที่แบบว่าอร่อยอร่อย
Ooh.
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาทำอาหารกัน
เฮ้ย
เป็นอาหารที่อร่อยทำง่ายวันนี้ออกมาอร่อยแน่นอนเพราะว่าเรามีตัวช่วยดี
Oh, do something healthy.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
นะครับผม ว่าวันนี้เรามีอายิโนโมโตะนะครับผมที่จะ
นั่นไง
Oh yeah, right.
พาไปทำเมนูสุด easy trendy tasty กันจ้า
It's sponsored by Ajinomoto. I think Earthmix were sponsored by Ajinomoto.
อร่อยแน่นอนเอาจริงต่อให้เราจะใส่อะไรไปก็แล้วแต่
มีแค่นี้จบ
มีแค่อะไรนะ
อายิโนโมโตะ
ใส่ไปแค่นี้อร่อยโอเค
พวกเราพร้อมแล้วไปทำอาหารกันจ้า
Let's go.
เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะครับมาทำเมนูง่ายๆกันนะครับผมเมนูของผมนะครับจะเป็นเมนูหมูสามชั้นผัดมาล่าใส่ฟองเต้าหู้
Ooh, tofu.
คุณผู้ชมเจ้าขานี่เลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาทำนะจ๊ะยำสาหร่ายวากาเมะ
You see, we're staying healthy.
อธิบายดีวันนี้ผมก็จะมาทำหมูทอดปลาร้า
Mark was born to be a cook, a chef, presenter. Oh, we got pork, oyster sauce, coconut, ooh, sugar.
ครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยในการทำอาหารนะครับก็คืออายิโนโมโตะนะครับผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาตินั่นเองครับผมธรรมชาติจริงๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยทำมาจากมันสำปะหลังครับที่จะทำให้อาหารของเรานะครับอร่อยยิ่งขึ้นโดยใช้แค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นครับ
Sugar is not healthy. Yeah.
จ้า
เย้ มาลองเลย
มา
ผมใส่ น้ำมันแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับผมแล้วก็
Do they know what they're doing?
เฮ้ยดูโปรอ่ะเขามาดูโปรมึงอะดูเปลืองมากเลย
I mean, all they're doing is cutting for now.
พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะขยำให้เข้าเนื้อก่อนนะครับให้มันเข้าไปในซึมในเนื้อนะครับแล้วเราก็ใส่อายิโนโมโตะลงไปทีหลังนะครับเพื่อเพิ่มความนัวและครบรสกลมกล่อมลงไปนะครับ
และสุดท้ายที่ผมบอกไปนะครับผมว่าขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการใส่อายิโนโมโตะเข้าไปนะครับครึ่งช้อนชานั่นเอง ปึ๊บ
I wonder if all those sponsorships actually work.
นี่ครับผมเคล็ดลับความอร่อยของเรา
Like, do you think people actually buy Ajinomoto
มาถึงของ ผมนะครับผมก็คือการปรุงรสยำสาหร่ายวากาเมะนะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะใส่ไปเลยโชยุครึ่งช้อนชาพอนะครับใส่น้ำตาลครึ่งช้อนชานะครับ
<laughs> because of Neo and Mark?
ที่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะก็คืออายิโนะโมโตะซองนี้นะจ๊ะครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยเรียบร้อยเราก็คลุกต่อเลย
I mean, would you even taste it?
เหลือเวลากี่นาทีครับเชฟ
เหลือเวลาอีก5 4 3 2 1หมดเวลา
โคเชฟผมเอาออกจากเตาไม่ทัน
Did they just make this? That actually looks good.
เสร็จแล้วครั
Mark made this?
บนี่เห็นไหมล่ะว่าไม่ยากเลยแล้วก็อร่อยด้วย
Damn.
จริงบอกเลย ว่าไม่ยาก
I don't know because we didn't see the whole filming process.
ขนาดคนอย่างผมเนี่ยยังทำได้
จริงๆเราลืมอะไรไป อย่าง
I think they didn't do it themselves.
วันนี้เรามีตัวช่วยไง
<laughs>
อ๋อ
ที่มันทำให้อาหารของเราเนี่ยทำง่ายและอร่อยตัวช่วยของเราเนี่ยคืออายิโนโมโตะนั่นเองนะจ๊ะ
เย้
ผลิต จากวัตถุดิบหลัก
That would be so funny if they taste it and it's so bad, but they have to pretend it's good.
จากธรรมชาติเลยทำให้ได้รสชาตินะจ๊ะที่ผสมผสาน อย่างลงตัวนั่นเองจ้ะ
บอกเลยนะครับว่าใช้แค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นก็เพิ่มรสอร่อย enjoy ได้ทุกช่วงเวลา
ถูกต้องอย่างนี้ก็ สบายแบบนี้ทำเมนูไหนก็มั่นใจอร่อยง่ายทุกเมนู
To add flavor?
นะครับผมใช่เลยนะฮะจาก เข้าครัวแต่ละทีนะครับ
I want to see the ingredient list in this Ajinomoto thing.
ผมก็ไม่ต้องกังวลละไม่ว่า จะเมนูยากง่ายแค่ไหนนะครับผมก็มีตัวช่วยอย่างอายิโนโมโตะครับ
What's it? What was he eating? He was eating broccoli?
ง่ายแค่ไหนนะครับผมก็มีตัวช่วยอย่างอายิโนโมโตะครับ
He's eating something.
เสร็จแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่าแต่ละคนจะทำออกมาได้ดูดีขนาดนี้
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วปะ
มา
จริงๆสีสันมันเหมือนแบบว่าเราซื้อมา
เออจริงๆนะ
แต่ว่าภาพมันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
It does. It
อยู่แล้ว
ว่าเราทำเอง
does.
ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใด
ตัดหน่อย
<laughs>
Oh, okay. No editing was done. You know what that means. That means that they cut the cameras, the chef came, he made everything, and then they're like, go back to your place.
มันยาว
โอเค
มาลองชิมดีกว่านะครับผม
ครับออเดิร์ฟนี่ต้องเริ่มจากนี้ปะ
อ่ะสาหร่าย
ใช่
สาหร่าย
ว่าไง
อันนี้จะดูเป็นแบบว่า
วากาเมะ
เปิดต่อมเปิดต่อมเปิดต่อมรับรสหน่อยอ่ะของผมเอง
เปิดต่อมรับรส จะดูว่าจะเปิดต่อมหรือจะปิดต่อมไปเลยนะ
What is Neo eating?
present หน่อยรสชาติเป็นไง ครับมาร์ค
Is he eating the broccoli?
รสชาติเนี่ยมันจะออกนัวๆหน่อยได้ความกรุบๆของสาหร่ายวากาเมะและส่วนเครื่องปรุงที่เราใส่แล้วก็อายิโนโมโตะที่เราใส่ไปเนี่ยทำให้รสชาติเนี่ยมันนัวขึ้น
ทุกคนชนแบบห่างๆ1 2 3 เย้
1 2 3
เฮ้ยอร่อยนี่แหละ texture สาหร่ายที่ดี
แต่ว่าเหมาะกับการเป็นแบบว่าคำแรกมาก
I don't think I would like the seaweed.
มันเป็นรสชาติแบบว่าชื่นใจอะเย็นๆแล้วก็แบบรสชาติแบบว่า
I would not like that.
ไม่ต้องจัดจ้านมาก เมนูต่อไปไล่เลเวลเปิดต่อมรับรสแล้วขอชิมของ
What the hell is he eating? What is this? Is this a cucumber?
นีโอ
Is this a pickle?
อันนี้คุณ present หน่อยยังไง
present หน่อยมาว่านี่คือหมูสันคอคุณชอบมัน ไหม
Is this salad he's eating?
ชอบ แต่ไม่ชอบมึง
I have no idea.
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ๊
เชียร์
นี่คือนิ่มเหมือนไม่สุกอะแต่ยิ่งสุกนะ
เอาจริงนุ่มนุ่มจัด
เอ้ยมึงถ่ายรายการมึงรู้ปะเนี่ย ไปไม่รู้เราไปก่อน
อ๋อ
เมนูนี้นะครับผม trendy สุดๆนะครับเพราะว่าเป็นหมูสามชั้นผัดหม่าล่าแล้วก็ใส่ฟองเต้าหู้ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นผัดหม่าล่าแบบแห้ง
ครับ
จะมีความกลมกล่อมนะครับผมแล้วก็รสชาติของความเผ็ดร้อนเนี่ยจะตามมาตอนปลายช
เฮ้ย
น
เดี๋ยวผมว่ามันธรรมดาไปครับนี้
ยังไงคิดมา
เราลองพูดคำว่าอายิโนโมโตะตอนชนไหมผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่น่ารักดีเวลาจะกินอะไรมันจะอร่อยหนึ่งสองสาม
โอเค อายิโนโมโตะ
อายิโนโมโต
วิได้ feel เวอร์ อร่อย รู้ผมไม่เอาอร่อย แล้ว
Oh, he's eating cucumber, I think.
พอพูดอายิโนโมโตะปุ๊บอร่อยกว่าเดิมเยอะเลย
เอ้ย
เป็นไงบ้างครับอาหารที่เราทำกันเองวันนี้
จริงๆตอนแรกผมได้ยินชื่อเมนูอ่ะไม่เคยทำเลยนะคิดว่ามันต้องยากมากๆแน่แต่พอมาทำจริงมันง่ายมาก
มันง่ายจริงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีตัวช่วยนะครับอายิโนโมโตะนะครับช่วยทำให้เมนูที่ดูยากเนี่ยกลายเป็นเมนูที่ดูง่าย
เฮ้ย
ทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะครับแถมรสชาติเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยไม่ฟันธงว่าอร่อยกินไม่หยุดเลยเนี่ยอร่อยมาก
เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากทำอาหารทำที่ไหนก็ได้นะครับผมง่ายๆสบายๆแต่ว่ารสชาติอร่อยนะครับผมถ้ามีอายิโนโมโตะครับ
อายิโนโมโตะนะครับผมแม่
พวกเราทั้ง3คนขอเติมพลังกันก่อนนะครับผมเติมให้แบบว่าให้อิ่มเลยนะเพราะว่าใช้พลังงานเยอะมาก
ให้เต็มที่ โอเคต่อไปใช้แรงเยอะ
ใช่นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาไข่กบทองคำกันนะครับผมตอน นี้
Oh, yes, because you need to digest now.
ขออนุญาต ทานอาหารก่อนครับ
You need to exercise after eating all this food. You can tell Neo is not eating because his diet is probably like very strict. He's eating his cucumbers.
ตอน นี้นะครับผมก็ถึงสนามแข่งขันแล้วครับที่เราจะต้องมาทำภารกิจระดับชาติเพราะพวก
Is this in Bangkok?
เฮ้ย
คุณเป็นเยาวชนทีมชาติเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปหานะครับผมแม่กบที่ อยู่ด้านใน
I love a maze.
รูปร่างลักษณะหน้าตาจะดูน่ารักน่ารักจะมีไข่ทองคำที่เป็นสีแดงอยู่2ฟอง
เออ
ผมพูดเนี่ยอาจจะฟังไม่ละเอียดเท่าไหร่
ครับผม
เฮ้ย
ไปดูกติกาครับ
เกม ตามล่าไข่กบ ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 3 คนจะต้องแข่งกันวิ่งเข้าไปในเขาวงกตเพื่อตามหาแม่กบ จากนั้นต้องแย่งไข่จากแม่กบ
Oh.
และออกจากเขาวงกตมาให้ได้ ใครไม่ได้ไข่จากแม่กบคน
This maze looks so big, like it's gonna take
นั้นแพ้
ฟังกติกาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ขอเชิญเปิดตัวแม่กบ
them so long. Though, if you've been in a maze before, it's easy to remember.
โอ้โห เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่มันกบ
เออ ไม่ห้ามเลยนะไปเลย
นี่โชว์ไข่หน่อยครับ ไม่ใช่
เฮ้ย
อยู่นี่
อ๋ออยู่ที่มือ
อ๋ออยู่ที่มืออันนี้คือไข่ทองคำสีแดงที่เราต้องไปตามล่าหามาให้
Mark!
ครับผม
ได้ เราปล่อยตัวกบให้เข้าไปซ่อนตัวก่อนไหม
อ่ะแม่กบเข้าไปรอข้างใน
ไอ้ครึ่งชั่วโมงเราจะตามไป
ไม่เดี๋ยวเราต้องวางแผนกันประมาณ1 ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงกว่าในคาเฟ่ก่อนให้แม่กบเนี่ยเข้าไปแอบ
I hope the GMMTV staff that it's
นักกีฬานี่ ต้องวางแผน
ต้องวางแผนต้องเดี๋ยวเรา ต้อง warm stretching ร่างกายก่อนไม่งั้นเดี๋ยววิ่งกระตุกเจ็บขึ้นมา
inside this is getting paid a lot of money.
แต่ถ้าอีก1 ชั่วโมงไอ้นั่นน่ะเจ็บไอ้นั่นน่าจะเจ็บเข่า
สุ กด้วยแล้วก็สุกด้วยเพราะแดดร้อนมาก
แล้วน่าจะโมโหด้วย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าระหว่างนักกีฬา เยาวชนทีมชาติ
Wait, they're going in at the same time?
ทั้งสองคนนะครับกับผมนะฮะ MC ตัวตึงของตึก GMMTV
มันไม่ได้ตึงแค่ตัวด้วยนะ
พูดเถอะ
หน้า
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มภารกิจระดับชาติกัน
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย
ไอ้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 เฮ้ยผมว่าสายแรกนี่
โอ้โหสวยแล้วว่าไง
แต่มันมีหลายซอยอยู่นะฉันเข้าซอยนี้จ้ะ
Wait. Oh, wait. He's gonna see them here unless they go here. Oh my god, they literally just missed each other. If he had gone here, then he would have seen him.
โอ้ยวงเป็นวงกลม
นี่เขาบอกว่าเขาวงกตเนี่ยเหมือนกับจิตใจของมนุษย์ที่สุนทรภู่เขาบอกไว้นะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด
Mark is an old soul.
ลึกล้ำเหลือกำหนด
He's like a
เฮ้ยมันยากอยู่นะเนี่ย
teenager,
ดังเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด
but in a grandpa's body.
อุ้ยเห็นแล้ว
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
Ah! No! It's a trap! Oh my god, this is too funny.
ทีมชาติไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
เฮ้ย
The frog almost pushed him!
เฮ้ยเฮ้ย อีกบ
Oh my god, Mark almost got it.
อีกบอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว
Neo is too loud! Oh my god, this is too funny. I like this view from the up. Is this arm?
เข้ามา
เอาไข่มา
เอาไข่มา
That frog is really defending its egg.
อีก บออกมาไอ้ตรงนี้ไอ้อีกบหยุดอย่าวิ่ง
ให้อะ
อีกบอย่าวิ่งวิ่งกบมันวิ่งเร็วมากเลยอะโอ้โหเหนื่อยไว้ใครเอ้าอีกบใครอยู่ไหน ไม่มีเลย
There's no more eggs.
จริงปะเนี่ย
หมดแล้ว
จริงเหรอเอ้าเราวิ่งตามทำไมอะ เฮ้ย เฮ้ย
Wait, but they gotta get out now.
ทำไมอะ เอ้าพี่อามได้ไข่เหรอไม่ผมไปเจอมันไม่มีไข่อะเฮ้ยดักขโมยไข่อยู่
ไอ้คือเราต้องออกเองปะออกเองเนอะโอ้สวยละกู ออกไงทีเนี้ย
Well, yeah, you gotta get out now.
เพื่อนทาง ออกทางนี้เพื่อน
ไม่ครับ แน่ไอ้นี่
กูจะ ดูแลให้มีข้อแลกเปลี่ยนเดี๋ยวกูพาไปทางออกมึงเอาไข่ให้กู
Oh, he's got quick reflex.
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวกูพาไปทางออก
ง่ายดี
ไปไปไป
ยก
ไปไป
ยก
ไป
<laughs> It's a dead end.
อีกบนี่ไงคนดีกับพระคุ้มครองฉกไข่กู
โอ้โหโคตรสวย ฉกมาวิ่งออกทางตัน ผิดหวังอะไรพี่
<laughs> He was so ready to run.
ผมเจ อกบคนแรกเลยนะ
เราออกมาไม่ได้เหรอ
เหนื่อยอยู่
มาเมื่อกี้เหมือนแย่งมาได้เราไม่ใช่เหรอ
ใช่วิ่งออกทางตัน
แต่ผมเจอไข่คนแรกใช้หูฟังเอาว่ามันเป็นยังไงผมได้ยินเสียงลมไงลมที่มันพองออกมาเนี่ยผมได้ยินไง
Yeah, they were so loud.
ฉลาดระดับนั้นเลยแล้วผมก็พยายามแบบเดาใจไงถ้าผมเป็นกบเนี่ยผมจะวิ่งไปตรงไหน
แล้วมึงกูวิ่งกับกบอ่ะเกือบนาทีอ่ะ
ใช่แต่กูได้ยินเสียงมึงว่าอีกบอีกบอยู่
อีกบออกมาไออีกบหยุดอย่าวิ่งอีกบอย่าวิ่งโอ้โหเหนื่อยเว้ยวิ่งหนีกูอะ
แล้วพอมึงเจอกบปุ๊บมึงก็เลยบอกว่าเอ้าไข่หาย
ด้วย
Oh, they heard him.
ตอนวิ่งหนีกู
They heard him saying
หยุดไม่หยุดกูต่อยจริงๆเลยครับ
โอเคนะครับถือว่ารอบนี้นะฮะมันแบบมันสั้นเกินไป
อีกรอบด้วย
มันสั้นเกินไป
Oh yay! This is a fun game.
เฮ้ยใหญ่กว่า
กบเนี่ยเป็นแค่ลูกสมุนตัวแม่มันคือมังกร
เฮ้ยแล้วคุณจะไปหามังกรมาจากไหนอาร์มแชร์
Mankon. But the dragon is gonna be taller, right? They can see him.
การล่าไข่มังกรนะครับผมไปเลย เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้ย
Oh my god. That dragon is gonna freaking struggle in the maze. Like, the wings can't even fit in there.
นี่คือตัวบอสของเรานะครับผมซึ่งมังกรตัวนี้นะครับจะมีไข่มังกรแค่หนึ่งฟองเท่านั้นเราต้องช่วงชิงมาให้ได้
ครับ
เชิญบอสเข้าไปประจำตำแหน่งได้เลยครับ
โอ้โหโอ้โหดูจริง
โอเคครับ
He's gonna freaking struggle.
ครับผมตัวบอส
Struggle.
ประจำตำแหน่งแล้วครับผมแล้ว1 2 3 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูบอกเลยแกล้งมังกรก็คือเราอะล็อกเป็น3มุมใช่ป่ะ
Wait, they're working together now?
เห็นแล้วเห็นแล้วมังกรจ๋า
You can probably see the wings from like above. Oh wait, they're at the dead end.
แล้วจ้ะ
They're not gonna get him. Arm is way too far, but here is a dead end, so they can't even get him here. Unless they have to come back. No, they're not gonna get him. Unless they go here.
ตามมาพากินไปตามมากัน
Arm is like super far.
อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยไหนอยู่ไหนมังกรอยากกินเนื้อมังกร
นี่เดี๋ยวมันจะมาตรงนี้นี่มาแล้วเสียงมาแล้ว
<gasps> Oh my god! Is this Mark? <laughs> Wait, Neo, no. <laughs> Wait, Neo got him?
เฮ้ยมาร์คมังกรเขาจะให้ไข่เราอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผมวิ่งจนผอมเลย
เราพามังกรออกไปพร้อมเราเดี๋ยวไปไปไปกับเรา
The dragon is
มังกรวิ่งจน คอ
อ้าวเราไม่มีใครแย่งไข่ได้เหรอ
not
เนี่ยเราพา ออกเลยเนี่ยเราไปด้วยกัน
giving that egg away.
ไปจะพาไปทางออก ไปไปไป ไป
Who even is in the dragon suit?
โอ้โหรอบเมื่อ กี้นะครับผมก็คือต่างคนต่างสงสารนะเอางี้ดีกว่า ไม่รู้จะเริ่มสงสารใครก่อนดี แต่ว่ามังกรน่าสงสารสุด รอบเมื่อกี้ก็เลยไม่มีใครได้ไข่มานะครับผมแต่หารู้ไหม
ถูกต้องนะครับ ทำไม
มังกรมันมีเล่ห์เหลี่ยม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
มันแอบซ่อนไข่ไว้ในโพรงหญ้าแถวนั้น ก็คือรอบนี้เราต้องไปตามหาไข่มาให้
Oh, that's why he didn't have the egg.
เจอจริงๆละโดยที่ไม่มีกบไม่มี มังกรไม่มี อะไรทั้งนั้น
He hid the egg.
มีแต่ไข่ล้วนๆ
คุณไม่น่าปล่อยชีวิตมาเมื่อกี้ไม่น่าเป็นคนดีเลยมันโดนไอ้มาร์คพาคินไล่ต่อใช่ไหมผมก็เลยมาไล่มันต่ออีกทีนึงจนมันบอกว่ามันไม่ไหวแล้วมันเอาไข่ให้ผมอย่างเงี้ย
Yeah.
โทษนะโอเคกับความสงสารไงเราคนดีด้วยไงก็เลยเอาปล่อยออกมาคิดว่าจะจบแล้วมันไข่เขาไม่เขาได้อีก
เออ ใช่
และคนที่เหนื่อยคือพวกเราอีกแต่ไม่เป็นไรเราไหวอยู่แล้ว
ใช่
ถูกต้อง
แต่รอบนี้ไม่ใช่แบบมึงเข้าไปเจอไข่แล้วมึงไม่เอาแล้วไข่มังกรสงสารแล้วเดินออกมาไม่เอาแล้วนะ
พร้อมแล้วมา
ถ้าพร้อมแล้วไปหาไข
เย้
่
They need to separate.
นี่เราไม่ต้องวิ่งแล้วฮะเราใช้ความแบบฉลาดนี่คือการถ้าเดาใจนะครับ ถ้าวางไว้ตรงกลางนี่คือแบบคิดสั้นไปหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน
Oh, use your intelligence? I think you have to use your
จริงๆถ้าฉันเป็นคนแอบนะฉันจะ แอบในทางแบบ
fastness because
ใกล้ที่สุดที่เดินเข้ามา
the one that's gonna be fastest is gonna win.
อยู่ในพุ่มไม้แน่ๆแล้วคงไม่วางเด่ๆหรอก
มันต้องแอบซ่อนๆมันไม่มีแบบว่าทางวางโดดๆหรอก เอาดีๆ ยากไหม
You would have put it like down or
ตรงมุมนี้ไม่น่าใช่เพราะมันง่าย เกินก่อนจะเจอไข่มังกรก็เจองูก่อนนะตอนเนี้ย ที่ไหนวะเนี่ย หายไปไหนวะโหนี่ยากจริงวะ
Where even is it? Can we even see it from a...
โหนี่ยากจริงวะ
Probably not, because if he put it like underneath something, we can't see an egg, right? Plus it's red, we should be able to see it, but it's probably underneath the bush.
เนี้ยแหละใกล้สุดแล้วเจอแล้วเหรอ
คือถ้าเจอแล้วปล่อยให้อยู่ข้างในนี่คือโกรธนะ
หรือว่าจุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัยที่สุดผมว่ามันอยู่ใกล้ๆโดมกลับไปหาโดมก่อน
โอ้ยเจอแล้วเจอมึงเนี่ย
กูยังไม่เจอมึงเจอแล้วเหรอ
ยัง เลย
Did he?
ไอ้มาร์คไม่ใช่ว่ามึงเจอแล้วมึงเงียบนะ
ยังไม่เจอ
สาบาน
สาบานเฮ้ย
Did he get it? No.
เฮ้ยเธอหรือว่าตรงนี้มีวะ
<clears throat>
โอ้โหมันก็โลกเกินโอ้โห
Neo is tired.
จิตใจไม่ทำด้วยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแบบ แน่นจนแบบมอง
I feel like Army's gonna get it.
อะไรไม่เห็นน่ะ
I feel like they hit it very well.
มึงมันฟักไปแล้วหรือเปล่า ได้มาแล้วครับ หลอกให้เพื่อนมาหาไปก่อนแล้วกัน เจอป่ะนีโอ
ยังไม่เจอเลยพี่
หาตรงไหนมาเราบ้างจะได้ไม่ไป
ทุกที่นะเดินอ้อม
Where did he hide it?
หรือว่าเจอแล้วว่าพี่อาร์มอ่ะ
ไม่หรอกมั้ง
หรือเราสองคนกำลังเดินโง่อยู่ในเขาวงกตสองคนวะ
ไม่หรอกมีแต่มึงคนเดียวหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้พี่อาร์มมาด้อมด้อมมองแถวนี้วะ
นัทอานนท์บอกว่าจะหมดเวลาแล้วหาเจอยัง
Oh, it's on his back.
ใบหน่อยใบหน่อยแอบไว้ตรงไหนใบหน่อย
พี่อาร์มทำไปถามเยอะ
ดูถามเยอะเกินไปอ่ะ คนหาจริงเขา ไม่ถามหรอก
He's being suspicious.
จริงกูเนี่ยไม่ถามว่าคุยกับใครเลยเจอไข่ยังพี่อาร์ม
ใครเขาจะเจอ
นั่นก็หลอกเก่งเหลือเกิน กูก้มจนหลังกูจะเป็นตะคริวแล้วเนี่ยมึงแต่ไม่เห็นพี่อาร์มเลยนะเว้ย
Not Arm getting his freaking drink.
ยอมแล้วพี่อาร์มออกไปแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังอะไรเสียงอยู่นู่น
Oh my god, this is too funny.
โอ้ย
<laughs>
ขาลาก
ร้อนอ่ะ
พี่มา เขาให้หาต่อไม่ได้เล่นใหม่
Be Mark!
จริงป่ะพี่อาร์มอ่ะ
จริง
เอาแล้วให้เดินออกมาทำไม นั่นไงไข่วางอยู่
มองลึกเข้าไปในตาสิ
อุ้ยทำไม กูเจอไข่แล้วทำไมคุณไม่บอก แล้วก็เห็นถามเยอะเหลือเกิน
เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วรู้แล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆ
ครับผม
แล้วเยาวชนทีมชาติตัวจริงคือใคร
That was so funny.
เจอไข่แล้วไม่บอก
ก็เป็นว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าแบบได้พาแบบนักกีฬาแบบมากินข้าว กินอาหารที่มีประโยชน์รสชาติอร่อยกินเสร็จปุ๊บเราเป็นสายแบบว่าออกกำลังกายอยู่แล้วกินเสร็จก็ต้อง
ครับ ครับผม
burn ออก
ถูกต้อง
ครับผม
เพราะฉะนั้นครบสูตรวันนี้มา recap กันนิดนึงดีกว่าตั้งแต่แบบว่าตอนเช้าที่เราไปทำอาหารกินกันเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยตอนเช้าอร่อยมากเลย
มันทำง่ายกว่าปกติใช่ไหมเพราะปกติเวลาคนที่แบบว่าไม่ชอบเข้าครัวหรือไม่ชอบทำอาหารนะเพราะว่าเราจะกลัวแบบว่าโอ๊ยทำ
ครับ
ทำไม่
เองไม่อร่อย
อร่อยอะไรเงี้ย
สั่งซื้อเอาดีกว่าอร่อย
ง่ายกว่า
ใช่
กว่า แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามีตัวช่วยที่ดีอะปุ๊บทำอะไรปุ๊บก็อร่อย
ถูกต้อง
But if you have
อร่อยกว่าด้วย
อร่อยกว่าซื้อ กินด้วย
the secret weapon,
แล้วก็ตอนเย็
ครับ
นมาที่นี่ก็สนุกแต่จริงๆเกมนี้สอนให้เราอย่างหนึ่งเลยนะว่า
Ajinomoto.
ว่า
อย่าไว้ใจมังกร แล้วอย่าไว้ใจมัน
อันนี้
สอนสองอย่าง
กูรู้สึกว่าคำนี้มันขึ้นมาคือเวรกรรมตามทันในชาตินี้ มึงเชื่อกูป่ะตอนที่กูเดินหาไข่มังกรรอบสามอะภาพที่กูวิ่งไล่มังกรรอบสองแม่งขึ้นมาเลยอะ ไปดูในกล้องโกโปรนะรอบสามอะกูไม่มีรอยยิ้มเลยนะ
ในตัว
ยากว่ะ
แต่มึงเชื่อกูเหรอว่ามังกรหมดอะไรตายอยากของมึงอีก
ถือว่าสรุปก็โอเคเราก็แบบว่า
สนุก แต่รวมๆสนุก
ปิด job ด้วยความแบบว่าออกกำลังกายนักกีฬาเวลาเหงื่อออกอะดรีนาลีนมันแบบมันหลั่งอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกแบบ
มันหลังมันหลัง
happy โอเค สุดท้ายนี้ครับน้องๆเชิญฝากผลงานกันสักหน่อยครับ
ก็ฝากผลงานอะไรกันนะครับเพราะตอนนี้กำลัง on air อยู่เลยนะครับ Only Friends นะครับเพื่อนต้องห้ามทุกวันเสาร์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง และย้อนหลังทางแอป oneD นะครับ สามทุ่ม
45ครับ
ครับผม
นี่มีการส่งสคริปต์ สามทุ่ม 45
ไม่ใช่อะไรมันชอบพูดเวลาผิดเวลาไปที่ไหนอะ
<laughs>
ก็เลยไปเช็คก่อน
เช็คก่อน
นอกจาก Only Friends มีอะไรอีก
แล้วก็ฝากรายการของพวกเราด้วยนะ
Guys, yesterday for some reason I wanted to rewatch the trailer for Twilight thing with Jimmy C. Mark is in it! Mark is freaking in it, and I didn't even know. Because at the time when all the trailers were released, we didn't really know who Mark was.
นะครับ GMMTV Live House นะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์เลยนะครับ แต่จริงๆวันศุกร์สนุกสุด
จริงไหมว่าศุกร์สนุกสุดจริงไหม
ให้คนดูตัดสิน ไม่ต้องพูดอ่ะ คือคนจริงเขาไม่ค่อยพูดมึงเข้าใจคำนี้ป่ะ
แต่กูเห็นมึงพูดไม่หยุดเลยนะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับรายการ
ครับผมฝากด้วย
GMMTV Live House ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา
4 ทุ่มตรงครับ
ทาง YouTube Channel GMMTV ครับ
ครับผม
โอเค วันนี้ก็เพียงเท่านี้ วันนี้ขอบคุณมากๆนะน้องทั้งสองคนนะครับผมนีโอไตรและมาร์คภาคิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับ อายิโนโมโตะครับผมขอบคุณ
Thank you, Ajinomoto.
ครับผม
อย่าลืมนะครับ อร่อยกับเมนูฮิตได้ง่าย ๆ ด้วยอายิโนโมโตะ
I wonder if they get tired to do
วันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับ
sponsorship.
นะฮะรายการอาร์มแชร์ทุกวันพุธเป็นพุธนะครับ ทาง YouTube Channel GMMTV นะครับผมวันนี้ไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายขอขอบคุณ
Bye.
อายิโนโมโตะ
They really need to give us more interview with Neo and Mark. I didn't even know Neo's last name was Try? Try? Oh my god, that was such a fun one. That maze, that was so funny. <laughs> They should do that with all the actors. <laughs> Well, I want more Neo and Mark together. I know it's not gonna become like an official couple, but I just enjoy Neo. We never really see him in interviews, like, really, right? He doesn't really do that much. He does like the live, they do like the GMMTV live house, but those are not subbed. So for international fans, we can't really watch anything. But yeah, guys, thanks so much for watching. Hope you enjoyed, and I'll see you in the next video. Bye!